พบกับชมและน้องอุ่นใจกับ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้มปี สี่ ปีนี้แจกยิ่งใหญ่กว่าเดิม ให้คุณได้ลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ทุกเดือนลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท และทุกวันแจกทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท มือถือ เอช ที ซี พร้อมแพ็กเกจ สามจี เล่นเน็ตได้ไม่จำกัด พิเศษสำหรับลูกค้าเซเรเนตลุ้นรับตั๋วเครื่องบินจากบางกอกแอร์เวย์สพร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคให้ผู้โชคดีคนแรกค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ลุ้นรับทองคำกับ เอ ไอ เอส ได้ง่ายๆเพียงกดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกฟรี พบกับชมและอุ่นใจได้แต้มปี สี่ ลุ้นทองทั่วไทยกับ เอ ไอ เอส ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัด ทุกเดือนแจกทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท และทุกวันลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ส่วนวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปชมกันเลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ กดดอกจัน ห้าสี่สี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี สมัครแค่ครั้งเดียวลุ้นทองได้ตลอดโครงการนะคะ มาลุ้นรางวัลกับชมเช่นเคยนะคะ กับอุ่นใจได้แต้มปี สี่ ค่ะ ให้คุณได้ลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะสำหรับวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลอื่นอีก สอง รางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ เพียงกดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำกันได้ง่ายๆค่ะ กลับมาเป็นปีที่ สี่ ค่ะกับ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้ม รางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท และทุกเดือนลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ แจกทุกวันทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท มือถือ เอช ที ซี พร้อมแพ็กเกจ สามจี เล่นเน็ตได้ไม่จำกัด และลูกค้าเซเรเนตลุ้นรับตั๋วเครื่องบินจากบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี กดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ พบกับ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้มปี สี่ อีกครั้งค่ะ แจกรางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ทุกวันแจกทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลอื่นอีก สอง รางวัล และทุกเดือนชมและน้องอุ่นใจจะไปมอบทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทให้คุณถึงบ้านค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ลุ้นรับทองคำกับ เอ ไอ เอส ได้ง่ายๆ แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีค่ะ อุ่นใจได้แต้มกลับมาเป็นปีที่ สี่ กับลุ้นทองทั่วไทยกับ เอ ไอ เอส ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัด รางวัลรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท นอกจากรางวัลประจำวันแล้วนะคะ ทุกๆเดือนชมและน้องอุ่นใจจะไปมอบทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทให้คุณถึงบ้าน ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคประจำวันนี้ค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ พรุ่งนี้แจกอีก สาม รางวัล กดสมัครเลยนะคะ กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีค่ะ ลุ้นรางวัลกับอุ่นใจได้แต้มปี สี่ ลุ้นทองทั่วไทยกับ เอ ไอ เอส ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัด ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทรออยู่ค่ะ ลุ้นง่ายๆค่ะ แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปชมกันค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคประจำวันนี้ค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ อย่าลืมกดกันเข้ามานะคะ กดครั้งเดียวลุ้นได้ตลอดโครงการค่ะ ข่าวบันเทิงกันไปแล้วนะคะ ถึงเวลาลุ้นทองกับอุ่นใจได้แต้มปีสี่ค่ะ ลุ้นทองทั่วไทยกับ เอ ไอ เอส ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัดรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ฟรีนะคะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ มาลุ้นโชคทองกันนะคะ แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีค่ะ มาลุ้นรับทองกับ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้มปีสี่ค่ะ ปีนี้แจกยิ่งใหญ่และพิเศษกว่าเดิม ทุกเดือนชมและคู่หูน้องอุ่นใจจะไปมอบทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทให้คุณถึงบ้าน แต่ว่าวันนี้นะคะมาลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลอื่นอีก สอง รางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิลาสินีพุทธิการันผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ ง่ายๆ แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ฟรีนะคะ ลุ้นกับชมกันนะคะว่าใครจะเป็น สาม ผู้โชคดีประจำวันกับ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้มปีสี่แจกทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท มือถือ เอช ที ซี พร้อมแพ็กเกจ สามจี เล่นเน็ตได้ไม่จำกัดพิเศษ ลูกค้าเซเรเนตลุ้นตั๋วเครื่องบินจากบางกอกแอร์เวย์และแจกทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาททุกเดือน รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคประจำวันค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ ลูกค้า เอ ไอ เอส ลุ้นได้ง่ายๆค่ะ เพียงกดดอกจัน ห้าสี่สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกฟรีนะคะ